สวัสดีครับรีวิวครับ ตรงนี้อำเภอเกาะคานะฮะตอนนี้มันขึ้นสะพานมาเมื่อกี้ รีวิวมาฝากเสียดายอย่างเดียวครับอาทิตย์มาทางด้านนั้นพอดีเลย อำเภอเกาะคา เลี้ยวขวาในบ้านนาแก้วนะ ถนนสี่เลนครับสี่เลน จังหวัดตากจากนี้ไปร้อยหกสิบ เส้นพหลโยธินนะครับ
หมายเลขหนึ่ง
หมายเลขหนึ่ง ถนนหมายเลขหนึ่ง รีวิวถนนให้ดู สี่เลนครับถนนหมายเลขหนึ่ง เริ่มต้นจากอำเภอเกาะคาครับ เกาะคานี่ไปห้ากิโลนะ ไปทางเหนือห้ากิโลแต่เราออกมาห้ากิโลแล้วไปทางจังหวัดตาก ถนนสี่เลนครับ
ขึ้นดี
ต้องขี่ช้าตามลูกพี่เออตามรถหกล้อล้อไปเร็วไม่ได้
ขบวนขบวนปิดท้ายอะ
พี่อันนู้นไหนพี่อ้วนอ้วน สี่เลนถนนหมายเลขหนึ่งครับ ออกมาจากเกาะคานี่ก็ประมาณสิบโลแล้วครับ เราก็ขี่เร็วไม่ได้เด้อ ได้เนี่ยอยู่ที่ประมาณร้อย เก้าสิบ สบปราบอีกยี่สิบห้ากิโลยี่สิบหกกิโลครับจังหวัดตากร้อยห้าสิบห้า เดี๋ยวนี้เส้นหลักนะครับเส้นนี้ที่เขาวิ่ง ไปจังหวัด ลำปางแล้วก็ไปเชียงรายเชียงใหม่ รีวิวถนน ตอนนี้ห้าโมงนะ ห้าโมงกว่าห้าโมงกว่ากว่า สงสัย สงสัยจริงๆอะไร เดี๋ยวพิมพ์ดูดิ เมื่อเช้าจ่ายไปพันเจ็ด บวก <laughs> รีวิวถนนครับ แล้วน้ำมันตอนมาเติมมาสองพันสี่ สองพันสี่ สองพันสี่ร้อย โอ้ แค่นี้ก็ปาไปสี่พันกว่าบาท นี่เติมอีกแล้วเมื่อวานกดพันหนึ่งไอ้นู้พันหนึ่งไปสองพัน
นี่พันห้า
พันสองพัน นะครับ โอ้หกพันกว่าแล้ว หกพันกว่า
ส่วนถ่ายน้ำมันเครื่อง
ว่า พันห้า โอ้เจ็ดหกแล้ว ย้อนแสงครับย้อนแสง เจ็ดหกเติมอีกพันหนึ่งเป็น เป็นแปดหก เส้นทางมันฝ้ามันเข้าแสงย้อนแสง นวดจะดีขึ้นเนี่ยหลังจากไปอำเภอ เทิงอ่ะเราจะไปชิดใจเถิงเถิงอ่ะ
จะออกเส้นทางลัด
อี ทางลัดที่ไหนล่ะมัน ไม่มีทางลัดไม่เส้นใหญ่ อ๋อ รถหกล้อคันหน้า ของเขา
แซงมาเมื่อกี้เนี่ย
แซงกันนู้นมาคันนู้นขี่ช้าอยู่หลังนู้น เหยียบไม่ทันกันนะค่อยใหญ่มาทันกันหน้าครับ ด่านนะด่านนะ ด่านด่านด่าน อ๋อไม่ใช่รถใช้ทางเบี่ยงทางร่วม ซ่อมถนน ป่าโดนไฟไหม้ สงสารต้นไม้ไม้สักทั้งนั้นนะ โตพอโดนไฟลวกโคนมันโตช้ายิ่งช้าไปอีก หยุดชะงักในการเติบโตเลย รถสี่เลนครับรถตะเลนหมายเลขหนึ่งนะสี่เลนแต่ว่าเขาซ่อมถนนอีกฝั่งมันต้องมันใช้ร่วมกัน นี่ก็เป็นบางช่วงเป็นถนนรถสวน ดูพระอาทิตย์ก่อนดิ โอ้แม่เจ้าพระอาทิตย์ เต็มเต็มเลย ตัดคลิปก่อนนะครับ